อากาศมื้อนี้ก็สิอยู่ประมาณ 18 องศาพี่น้อง ถือว่าอากาศเย็นจ้ะ แต่ก็ถือว่าหนาวอยู่พี่น้อง เพราะว่ามีฝนตกพร้อมเนาะ เทิงลมเทิงฝนพี่น้อง หนาวอยู่จ้ะ มื้อนี้อากาศหนาวอยู่ 18 องศาจ้ะ สวัสดีจ้าพี่น้อง มื้อนี้ก็มาพบกับช่องสาวหม่อง Channel คือเก่าเด้อจ้า มื้อนี้สาวหม่องสิพามาเก็บบักม่วง บรรยากาศฝนรินพี่น้อง บรรยากาศหนาวหนาว ฝนริน เทิงหนาวเทิงฝนพี่น้อง ตกติดต่อกันหลายมื้อแล้ว 2-3 มื้อแล้วพี่น้อง ฝนบ่ทันได้เซาเลย ฝนตกรินแฮงแน่ เป็นละอองแน่พี่น้อง สลับกันไปเนาะจ้า ง่าบักม่วงหัก ลมแฮงหลายพี่น้อง บักม่วงหักง่าหนึ่ง อันนี้บักม่วงอกล่องเด้อจ้า ลมแฮงมันหัก สิพาพี่น้องมาเก็บบักม่วงมื้อนี้เนาะ ก็ฝากเป็นกำลังใจ กดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม กดซับสไครบ์สาวหม่องนำแน่เด้อจ้า ถ้ามักคลิปสาวหม่องก็กดติดตามให้สาวหม่องนำแน่เด้อ ถ้าบ่อยากพลาดคลิปสาวหม่องก็กดกระดิ่งกิ้งๆ เพื่อบ่พลาดการติดตามเนาะพี่น้อง เพื่อบ่พลาดคลิปใหม่ๆ พาพี่น้องไปเก็บข้าวโพดกันเลยจ้า มาเก็บข้าวโพดตอนฝนตกรินพี่น้อง บรรยากาศเย็นสำบายดี ต้นน้อยๆ ก็งามเด้เนี่ยจ้ะ ข้าวโพด ข้าวโพดหวาน ถ้าเฮาบ่เก็บไปแมงกินเบิดพี่น้อง เฮาต้องฟ้าวเก็บไปก่อน มันแก่ เริ่มแก่แล้วจ้ะ ต้นน้อยๆ ก็แก่เด้อพี่น้อง ต้มก็แซ่บเติบอยู่ ต้มหวานหวาน ถ้าเฮาเก็บไปแก่มันก็สิจืด ปลูกถิ่มไว้เลยเด้อเนี่ยพี่น้อง ปีนี้ฝนดีมาแต่หัวปี ปุ๋ยก็บ่ได้ใส่ เพราะว่าดินมันก็ดีอยู่แล้วเนาะ สาวหม่องปลูกใส่หนานผักเก่า หนานผักที่มีฝุ่นขี้งัวนะพี่น้อง มันก็เลยงาม ปลูกผักเสร็จปุ๊บ ดินตากแดดไว้จักอาทิตย์หนึ่ง สาวหม่องก็มาขุดหลุมปลูกเลย นี่จ้า ข้าวโพดงามๆ เลยพี่น้อง งามบ่จ้า นี่ข้าวโพดของเฮา นี่ เก็บข้าวโพด เอาไปต้มกินอยู่เถียงนา แต่ว่าสาวหม่อง แฟนสาวหม่องว่าสิย่างว่าซั่นพี่น้อง โอ้ย หนูกินเบิด ให้หนูกินพี่น้อง โอ้ย หนูกินเบิดก่อน ก็ต้องฟ้าวเก็บไป เดี๋ยวหนูสิกัดกินเบิดก่อนเฮา ข้าวโพดมันแก่ได้ที่แล้วพี่น้อง หนูมันหอม มาเอาทางพี้ ทางพี้ก็ต้นน้อยก็ฝักใหญ่อยู่พี่น้อง ต้นน้อยๆดอก แต่ว่าฝักใหญ่ มันเป็นพันธุ์ข้าวโพดหวาน สาวหม่องซื้อมาแพงๆนี่นะ เมล็ดพันธุ์นะพี่น้อง นี่พี่น้องนี่ ฝนตกรินใส่ เห็นละอองน้ำบ่พี่น้องน่ะ หนักเลย จ่งไว้บ่ได้ดอกพี่น้องจ๋า เดี๋ยวอันต้นก็เอาไปปกผัก ปกหมี่ ปกบักเขือ ต้นที่ว่าอันเหลือนะพี่น้อง หมดยัง หมดยัง นี่แก่เบิดแล้ว ถ้าเขาบ่หักไปจั่งซี้มันแก่ไวๆพี่น้อง ยามแก่ก็แก่นี่ เป็นข้าวโพด พันธุ์ข้าวโพดหวาน นึ่งเอาหวานหวานเด้อพี่น้อง นึ่งเอาบ่ต้องต้ม เอาเกลือโรยจักหน่อย เอาเกลือโรยสักหน่อย มันก็สิหวานเลย เทิงเป็นบงก็มีพี่น้อง บงกินแน่ เบิดหรือยังพี่น้อง อันนี้ฝักแบบนี้ก็เป็นเด้พี่น้องนี่ ต้นเตี้ยๆดอก ต่ำๆดอก ต้นน้อยๆนะพี่น้อง เบิ่งแต่ว่าฝักเป็นอ้อม แต่ว่าฝักสิแก่บ่แก่อันนี้ก็บ่ฮู้ สาวหม่องเลือกหาฝักตรงๆ เอาแต่ฝักตรงๆ นี่ อันนี้ก็เต็มอยู่เนี่ย เป็นกระจุกอยู่เนี่ยพี่น้อง ข้าวโพด นี่ อันนี้ก็เป็นฝักนี่ ต้นน้อยๆต่ำๆนี่พี่น้อง บรรยากาศฝนตก ฝนตกริน บรรยากาศดีคักพี่น้อง มาเล่นท่งเล่นท่ากับสาวหม่องเด้อ แต่สาวหม่องกะดูแลตัวเจ้าของดอกพี่น้อง รักษาสุขภาพแหน่เด้อจ้า อากาศหนาว เทิงหนาวเทิงฝน บรรยากาศดีคัก ไปพี่น้อง เฮาไปใส่กะต่าเฮา เลี้ยงสวยๆ จักหน่อยก่อน ข้าวโพดฝนตกใส่มีแต่ขี้ดินพี่น้องจ๋า มีแต่ขี้ดินขี้ตม นี่ ปลูกบ่หลายดอกพี่น้อง ปลูกน้อยๆ พอได้กิน ปะ เฮาไปเก็บบักม่วงพี่น้องบัดนี้ โอ้ย พุ้นน่ะ ป่าพริกสาวหม่องกำลังงามเลย ฝนตกใส่พอดี บรรยากาศครึ้มฟ้าครึ้มฝน คือสิบ่เซาง่ายดอกพี่น้อง ตกสามมื้อติดต่อกันแล้วจ้า พุ้น พุ้นน่ะ บักม่วงกองโจโกอยู่พุ้นน่ะพี่น้อง เดี๋ยวสาวหม่องสิไปเก็บ ปะ มาเก็บบักม่วงกับสาวหม่องเด้อ มาเล่นท่งเล่นท่าพี่น้องพุ้นน่ะ ฝนกะรินส่องแสะส่องแสะอยู่จ้า ว่างหั้นกะต่าใส่ข้าวโพดเบิดแล้วพี่น้อง สาวหม่องกะใส่อันถุงหูหิ้ว มะม่วงแรดเด้อพี่น้อง บักม่วงโบราณแต่เก่า มะม่วงพันธุ์โบราณ สายพันธุ์โบราณ ฝนตกใส่ขี้ตมมันก็บ่เป็นหยังพี่น้อง บ่ซ้ำ เพราะว่าฝนตก หล่นใส่ขี้ตม หล่นใส่น้ำ แต่ว่าถ้าเฮาบ่มาเก็บมันก็สิเน่า เพราะว่ามันหล่นใส่น้ำเนาะ พุ้นน่ะ กองโจโกอยู่พี่น้อง บักม่วงก็ได้ เก็บไปก็กินบ่ทันเด้อนะจ๊ะ เก็บไปกวนไว้ อันใดแช่น้ำแล้วมันก็เหม็น เอาไว้นี่ละ มันเน่าแล้วพี่น้อง บ่ได้มาเก็บมื้อวานนี่หนาวหลาย เดี๋ยวพี่น้องเข้าไปเบิ่งทั้งต้นพู้นอีกพู้น เพราะว่าปลูกบักม่วงทั้งหัวคะน้า โอ้ย บรรยากาศดีพี่น้อง บรรยากาศสุดๆ เลยจ้ะ สุดยอดเลยบรรยากาศ เห็นฝนรินบ่พี่น้อง ฝนรินแซะแซะแซงแซะแซงแซงแซงแสงสีตลอดเลย ฝนรินแบบนี้ตลอดเลยเด้อจ้า เห็นน้ำบ่พี่น้องนี่ พุ้น สิได้หว่านข้าวง่ายบ่น้อ หว่านน้ำหว่านตมก็สิได้หว่านง่ายบ่บุพี่น้อง น้ำคือหลายแท้ บ่มีหม่องเป่งไฮ่ใดก็เต็มเบิด นี่พี่น้อง เมื่อกี้ โอ้ย อันอีหยังกินเบิดก่อนบุเนี่ย กระรอก ฮอยกระรอกพี่น้อง กระรอกกินเบิดก่อน อันพุ้นอีก ฮอยกระรอกกัดหล่น อันบ่แม่นกระรอกพี่น้อง อันเว้าผิด กระแต กระแตตัวน้อยๆนะจ้า เทิงหัวคะน้านี่ก็มีแต่อันดอกกระเจียวเด้อจ้า ดอกกระเจียวหลาย โอ้ย พี่น้อง หน่วยนี้งามงาม เป็นสีชมพูเลย โอ้ งามคัก สีชมพูพี่น้อง บักม่วงหัวแรด แต่มันก็บ่ขึ้นหัวแรดดอกจ้า มันเป็นสีชมพูแบบจั่งใดล่ะ บอกบ่ถืก บักม่วงถืกฝนเนาะ มันหล่น ลมพัดหล่น หน่วยหล่นก็หลายอยู่พี่น้อง แต่ฮอยกระแตกัดเบิด กระแตกินเบิดก่อน มันกัดนี่ พี่น้องนี่ นี่ เป็นหัวแรดอยู่จ้านี่ บักม่วงหัวแรด อันนี้เขียวเสวยหล่นพี่น้อง มันสุก ฝนตกก็เป็นประมาณนี้พี่น้อง อาจจะติดขี้ตมติดขี้ดินแน่เด้อจ้า เพราะว่าอันฝนมันตก ฝนตกบ่หยุดบ่เซาบ่แง เดี๋ยวสาวหม่องสิลงไปเอาในไฮ่นาก่อนพี่น้อง หล่นเต็มเลย มีแต่หน่วยงามๆ นี่ อันนี้ก็ โอ้ย เน่าแล้วพี่น้อง เสียดายหลาย หน่วยบักใหญ่พุ้นน่ะ อันนี้หล่นใหม่มั้งนี่ ล้างก่อน น้ำย่อยใส่หัวปกบางหนึ่งว่าหั่นนะพี่น้อง นี่ ฮอยหล่นเป็นขี้ตมเบเลยพี่น้องนี่ คือสิหล่นมื้อเช้านี่ล่ะ ล้างก่อน ล้างน้ำพร้อม น้ำในไฮ่นา เสียดายหน่วยนั่นหลาย หน่วยใหญ่ อันนี้ก็ฮอยหล่น ถ้าบ่มาเก็บก็เน่าเบิดพี่น้อง ขายก็ขายบ่ได้ แถวบ้านสาวหม่องนะขายบ่ได้เด้ ไผๆเพิ่นก็มีเนาะ เพิ่นก็ปลูกซุคน โกยเอาเลยล่ะ โกยเอาปานโกยเห็ดเผาะพี่น้อง มันหล่นใส่ขี้ตม บ่เอาดอก เน่าแล้วพี่น้อง เสียดายหลาย อันนี้ก็เน่าคือกัน มันหล่นหลายอยู่พี่น้อง แต่อยู่ในไฮ่นาพุ้นน่ะจ้ะ พุ้นน่ะ หลายหลาย สาวหม่องก็สิเก็บไปส่ำนี้ละ เพราะว่ามันหล่นปึ๊บ มันมีมดมากิน แล้วก็อันฮอยกระแตกัด ดากขาดเต็ม เอาบ่ได้พี่น้อง มีแต่หน่วยงามๆ แต่ว่ากระแตกัดหมด เดี๋ยวสาวหม่องลงไปหม่องนี้ก่อน หาสิมีหน่วยงามๆ ชึบ โอ้ย เมินขี้ตม นี่พี่น้อง หน่วยงามอยู่จ้ะ มะม่วงแรด อันนี้เน่า อันนี้บ่เน่าดอกพี่น้อง บ่เน่าดอกจ้า เก็บบักม่วงตากฝนพี่น้อง มาเด้อ ม่วนๆ จ้า ในบรรยากาศ ท่งไฮ่ท่งนาบ้านเฮา อุ้ย เน่า อันนี้บ่เน่าดอกจ้า สาวหม่องเอาถุงมาหน่อยโพด หน่วยนี่แม่พี่น้อง โอ้ บักม่วงหัวแรดคักตัวนี้ พุ้นน่ะ ก็โดเลยพี่น้องมึง อันนี้อันหน่วยใหญ่ตัวนี้ โอ้ย เอาอยู่ บ่ทันได้เน่าดอกพี่น้อง เดี๋ยวไปล้างเอา อันนี้ก็ทันได้เน่า เดี๋ยวเบิ่งหน่วยนี้ก่อน จกเอาปานอีหยัง ปานเห็ดเผาะ หน่วยนี้ก็ทันได้เน่าดอกพี่น้อง ไปล้างน้ำเอาจ้า ฝนตกใส่ เพราะว่าหล่นมามันขี้ตมมันเละเนาะ คันบ่เก็บก็เสียดาย โอ้ย หน่วยมันเน่าพี่น้องนี่ สาวหม่องจิเลือกเอาแต่หน่วยใหญ่ๆ นี่ล่ะ หน่วยใหญ่บ่เน่าดอก บักม่วงอันหัวแรด หน่วยงามๆ ก็พอส่ำนี้ละพี่น้อง พาพี่น้องมาเก็บบักม่วงเนาะจ้า เดี๋ยวสาวหม่องจะไปเทไว้กระท่อมก่อน เดี๋ยวไปพ้อกันอยู่กระท่อมเด้อจ้า กระท่อมท่ง สาวหม่องก็มาฮอดกระท่อมนาเป็นที่เรียบร้อยแล้วเด้อพี่น้อง อันฝนตกแฮงพอดีจ้า ก็บ่แม่นว่าตกแฮงดอกพี่น้อง แบบรินๆ เป็นรินแฮงๆ นะจ้า พุ้นน่ะ บรรยากาศท่งนา นี่สาวหม่องก็ล่างไว้พอดีพี่น้อง บักม่วง ล่างไว้ถ้ากิน บักม่วงหลากหลายชนิดคัก หลากหลายสายพันธุ์ มีทุกชนิดเลยพี่น้อง บักม่วง เกือบทุกชนิด บ่แม่นทุกชนิดดอกจ้า บักม่วงกะล่อนบ่ได้เก็บมาเนาะ บ่ได้ย่างไป จื่นหลาย สาวหม่องบ่ได้เก็บบักม่วงกะล่อนมา บักม่วงกะล่อนก็สุกแล้วพี่น้อง บรรยากาศฝนตกริน พุ้นน่ะ ท่งไฮ่ท่งนา น้ำในไฮ่นาก็อันนั้น โอ้ย พี่น้องเบิ่ง บรรยากาศได้คัก หนาวก็หนาว ลมก็ลม น้ำตงใส่แอ่งอยู่นาพี่น้อง น้ำก็บ่ทันได้เต็มสางดอกจ้า เพราะว่าสางหน่วยนี้ขุดอยู่สูง น้ำดันขึ้นมาบ่ได้ ก็ถือว่าใกล้สิหลายแล้วล่ะพี่น้อง ใกล้สินั่นแล้ว ใกล้สิเต็มแล้วล่ะ โอ้ย ทางพุ้นแหนมบ่เห็นต้นไม้เลยพี่น้อง บรรยากาศดีคัก โอ้ย หนาว เทิงหนาวเทิงฝนตกติดต่อกัน 3 มื้อแล้วพี่น้อง บ่ทันได้เซาเลยจ้า ตกแฮงตกค่อยสลับกันไป จักว่าพายุอีหยัง บรรยากาศน่านอนคักเนาะพี่น้อง เบิ่งบรรยากาศ บรรยากาศฝนตกริน โอ้ย ลมพี่น้อง เทิงฝนเทิงลม ฝนสาดน่ะ โอ้ย ได้บรรยากาศดีก็ จะนอนอู่ก็นอนบ่ได้พี่น้อง อู่เปเนี่ย ฝนสาดพุ้นน่ะ ฝนตกดีขนาด ตอนนี้ก็ประมาณ 4 โมงเช้าแล้วพี่น้อง 4 โมงเช้า ฝนตกบ่เซาเลยจ้ะ ตกตั้ง 3 มื้อติดต่อกันแล้ว ตกค่อยตกแฮงสลับกันไป เอาละจ้าพี่น้อง สาวหม่องก็พาพี่น้องมาเก็บข้าวโพด แล้วก็บักม่วงเนาะ แล้วก็มาชมวิวอยู่กระท่อมท่งไฮ่ท่งนาเนาะพี่น้อง บันไดบรรยากาศดี ก็ฝั่งสาขุดใหม่เนาะพี่น้อง น้ำก็ยังขุ่นอยู่ น้ำก็บ่ทันได้ใส ก็ฝากเป็นกำลังใจ กดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม กดซับสไครบ์สาวหม่องนำแน่เด้อจ้า ถ้ามักคลิปสาวหม่องก็กดติดตามให้สาวหม่องนำแน่ เพื่อเป็นกำลังใจได้เฮ็ดคลิปต่อๆไปเนาะพี่น้อง ก็ฝากช่องไว้นำแน่เด้อจ้า ช่องสาวหม่อง Channel เนาะพี่น้อง ก็ฝากไว้ในอ้อมอกอ้อมใจพี่น้องนำแน่เด้อ ว่าพี่น้อง เดี๋ยวสาวหม่องก็สิขอปิดคลิปไปเพียงส่ำนี้เด้อจ้า คลิปหน้าพ้อกันใหม่ เดี๋ยวสาวหม่องสิไปเฮ็ดคลิปเกี่ยวกับอิหยังก็ฝากพี่น้องกดติดตาม กดกระดิ่งกิ๊งๆ เพื่อบ่พลาดการติดตามเนาะพี่น้อง เพราะคลิปใหม่ๆของสาวหม่องเนาะ ว่าพี่น้อง ขอลาไปก่อนจ้า คลิปนี้ คลิปหน้าพ้อกันเด้อ ไปก่อนพี่น้องกับสายฝนเด้อจ้า ปิดคลิปไปกับสายฝนตก ท้องฟ้าสีคราม